คงไม่มีใครอยากให้ภาพเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ชีวิต ทรัพย์สินต้องสูญเสียไปอย่างเรียกกลับไม่ได้ คงดีกว่าหากมีการจัดวางผังเมืองที่ดี แล้วเราจะเลี่ยงภัยพิบัติได้ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ภัยพิบัติเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า และทุกครั้งนั้นนำความเสียหายให้แก่เราอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือความสูญเสียของประเทศด้วยเช่นกัน แต่เราป้องกันภัยพิบัติเหล่านี้ได้ หลายปีที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการจัดวางผังเมืองในพื้นที่เสี่ยงภัยหลายแห่ง
หน้าที่ของเราก็คือพยายาม ให้มีการพัฒนาให้มีการอยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยมากที่สุด อย่างเช่น ถ้ารู้ว่าตรงไหนเป็นที่ต่ำที่ลุ่ม เราก็ไม่ควรไปสร้างบ้านหรือทำอะไรที่บริเวณนั้น ทีนี้หลักของผังเมืองที่เราปรากฏใช้กันระยะหลังก็คือควบคุมพื้นที่โล่ง ควบคุมความหนาแน่นอาคาร นั่นก็แปลว่าสมมติว่าถ้าบ้านอยู่ไม่แน่นกันเกินไปเนี่ยอย่างน้อยเรามีที่หลบ อันนี้คือหลักของผังเมืองที่เราเราแนะนำชาวบ้าน ให้มีความเตรียมพร้อมในเรื่องของเสี่ยงภัย
การจัดวางผังเมืองเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยดูแลชีวิตและทรัพย์สินได้ แต่วิธีนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อประชาชนในท้องถิ่นเข้าใจและให้ความสำคัญ วันนี้หลายพื้นที่เลือกใช้การจัดวางผังเมืองเพื่อดูแลชุมชนและรักษาวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาให้ดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ร่วมสร้างเมืองให้น่าอยู่โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง